ในความโชคร้ายกะแต่ยังมีโชคดีมื้อนี้นะนกเป่า สามสี่สิบพู้นละ เดี๋ยวสิ
ตัวมือบ่เนาะ
อ่ามาหอยกินลายแท้
เนี่ยจะละเมอ
กินลายแท้
โอ้คนดุคนมันกินข้าวลายได้
กิน สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวเพชร มื้อนี้กะยังอยู่ป่าคือเก่าละนี่กะว่าสิพากันออกไปหาอยู่หากิน กะมีหมาไปนำซองโตแล้วกะไปหมดทีมงานเลยมื้อนี้นะ ว่าสิพากันเลาะแล่นเบิ่งทุกคนเป็นแนวเลยกะเดี๋ยวถ้าลุ้นติดตามรับชมไปเบิ่งน้ำเดียวเพราะว่ามื้อนี้นี่ อากาศมันร้อนแดดแห้งอะไรรอได้ เอาเป็นตาฝนตกอ่า บางทีก็อาจจะมีตกนะเข็นโชคดีก็ได้คันโชคไม่ดีกับฝนตกฟ้าเชื่อกะปบเพื่อปบมันและแต่ละคนก็ได้ แดดเปรี้ยงๆมื้อนี้ก็ได้ ไปน้ำเดียวไกลๆว่าเซอร์มีเจอแล่นนะ ก็สิได้แยกย้าย ออกไปอีกทางนึงแต่โซงมันแดดๆนี่ก็ลองไปหาแล่นมันก่อน อากาศมื้อนี้นี่ร้อนแห้งพิลึกทุกคน ค่อยไปนำทีมงานก็ได้ซึ่งพักเลย เพราะว่ามันมีคืบไปเลยนะไปหาแล่นก็ เลาะแถวด่านนี่ก็โอ้ เมยขนาด บัดนี้ค่อยก็สิได้เมื่อหาอยู่หากินไปทางไม้บัดนี้นะ ไปผู้เดียวบัดนี้ทางทีมงานก็ยังตามหลังเดียวไปอยู่ เข็นไปน้ำเดียวเข็นไม่ได้แล้วก็แล้วนะค่อยก็เลยคิดว่าเออแยกโตไปหากินอีกทางนึงไปเป็นนั่นเลยกะเดียว ติดตามไปเบิ่งน้ำกันเลยทุกคน มาหอดนี้จะห้อยไปเลยทุกคนอันนี้ ห้อยใหญ่ขนาด นั่น ห้อยมันแลนนะ แต่มันมีจะออกคักเลย กะเบิ่งประมาณเบิ่งนี่น่าจะ อันว่าห้อยมาหามีแมนได้ หรือว่าห้อยเสือบ่ได้เลย สิได้เลาะเฮาดงก็บัดนี้ ยางผ่านด่านก็ฮ้อนแดดขนาด น่าจะได้และแต้มหนึ่งทุกคนนะ นกได้ นี่ นกกระแซวทุกคน ตัวแรก แดดฮ้อนแห้งแห้งมื้อนี้นะ ตะเวนกะค่อยค่ำลงแรงแล้วล่ะ แดดอ่อนแหละ แต่ก็ยังได้ตะนกตัวเดียว เป็นนั่นเลยกะเดียว ติดตามไปรับส้มต่ออีกว่าสิ มานหรือมีมานมื้อนี้ สิหาเลาะเบิ่งกระเหาะยามแรงก็ ยุงก็หลายหลาย เสียงนกเขาก็มีนะ ฮ้องกู้กู้กู้อยู่แต่มันยังอยู่ไกลอยู่นะ เดี๋ยวเป็นนั่นเลยก็ลุ้นไปเบิ่งน้ำเดียวเลยว่าสิได้หรือบ่ได้หรือว่าได้พี่เลยตอนแรง หมาไหมก็มีอยู่ได้ แต่จักสิมีพี่เลยเฮากินหรือบ่เท่านั้นละ มากระดูกเขตทุกคน ในความสุขหลายกะแต่ยังมีโชคดีมื้อนี้นะ ถึงสิไปลัดแรง ได้นกแต่ตัวเดียวกะ ข้อยเห็นเมื่อกี้นี่ นกเขานอนอยู่หันทุกคน นกเป่าสามสี่สิบพู้นละตัวเงี้ยวเงี้ยวเป็นฝูงเลย เฮาอยู่หันนะ อันนี้กะ พอได้ยับออกมาเพราะว่าเยอะเว้าเยอะออพัด ยานมันไปนะ ก็เลยยับออกมาพี่ยับออกมาไกลๆแล้วบางทีคอยซีนั่นแหละ คอยกะสิได้นางเฝ้าอยู่หันเลยบัดนี้ ค้ำพุละจังเมอหากินข้าวกินน้ำและจัง ออกมาหาการ เพราะว่าการกลางคืนมันอาจจะบิแตะได้ นกกะอยู่สูงเติบแต่กะบิเป็นพี่เลอเพราะว่า เฮามี ตัวอันละยิงอยู่เด้ ไปเดี๋ยวไปนั่งเฝ้าอีกยานมันปบมีหูเมอ ว่าเสือมันไปผัดยานมีหูเมอนะ นั่งเฝ้าจนมันค้ำพุละ นกกะอยู่หันละ เรียบร้อยทุกคนตกแล้วนะ นกกระโตงเมื่อกี้นะ พอดีว่า นัง ฝึกนกอยู่หันฝึกนกนอนอยู่หันผัดได้ยินเสียงนกฮ้อง ตกกะเสียงนี้ละหาหกอะไร จากอยู่มงเลยแล้วใครแดดแต่เอาโคมมาเดี๋ยวเสียเอาโคมยังหาเบิ่งก็ โอ้มีเห็นทุกคน ยังโคมหาก็ได้ มันหกแห้งกันแล้วนะ มันตกมงนี้เมื่อกี้ เห็นแต่อันนี้ไหม แบบน่าจะถือปีนะตามเบิง มันไต่ไปเลยตามเบิง น่าเสียดายนะนกตัวบักใหญ่นกกระโตงเขียว หาไม่เห็นซ้ำ สงสัยมันไต่ไป เพราะว่ามันตกข้างในเลยปุกลงไป ค่อยเฮามากะมันไกลละบอนที่ค่อยอยู่กัน เดี๋ยววันนี้กะสิได้เมื่อบอนก่อนทุกคน เพราะว่า นกกะที่มันนอนมันคือละมีอ้อเนาะ เพราะว่าตะเวนมันตกแล้วเด้ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเดินมืดๆหรือว่าค้ำจังมาการเบิ่ง มันน่าจะนอนอยู่หันอยู่แล้วตามเบิ่ง นกสามสี่สิบปอต่อนกเป่าทั้งหมดตัวใหญ่ใหญ่เดี๋ยวถ้าลุ้นนำอีกเธอนึงว่า มันสิได้หรือไม่ได้ได้ นกแก้วทุกคนเฮงคูเดียวอยู่ นกแก้วหรือว่านกสาลิกานะโกนมันอยู่หั่น ก็เห็น ก็เห็นมันลิฟเขาอยู่แถวนะ สองโต สองพ่อแม่ตามเบิง แต่คอยไปได้ ยิงมันนะ เพราะว่า นกนี้ มันหายากนกนี่นะ สิได้รอบเมื่อเสือบอนแล้วทุกคน ทางทีมงานกะน่าจะเมื่อฮอตบอนหมดแล้วล่ะ แต่คอยกะยังอยู่กลางดงอยู่ กลางดงนะคือมืดแต่เวลา เขาออกไปแถวนอกแถวกลางดานคือบอนนอนผู้กะ ยังแจ้งอยู่นะ พอออกมาฮอดด่านปุ๊บกะ คือว้าวและยังมีคำ บอนนอนก็อยู่ทางหน้านี่ แต่ทีมงานเฮาจักสิมาหรือยังกะมีฮู้จักได้ เข็นมากะสิมาหรือมีมาเดี๋ยวไปลุ้นรับชมเบิ่งนำกันเลย พอเฮามาฮอดบอนแล้วกะทางทีมงานกะ ยังไม่เห็นเพื่อได้ เขาจักเข้าไปเสียนะ เดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งนำกันว่าทางทีมงานเฮาสิมาหรือมีมาน ส่วนคอยไปหาลัดแรงกันนะ ได้นกกระแซวตัวหนึง สิหาอาบน้ำอาบในก็บัดนี้เพราะว่าฮ้อนแห้งมื้อนี้นะเอาขนาดแต่ฝนก็บิตกซ้ำมื้อนี้นะ หลังจากที่อาบน้ำมาว่าจะนึ่งข้าวผัด ไม่มีน้ำกินก็เลย ดังไฟต้มน้ำก่อน น้ำกินที่ถือมาตะบ้านกับเมิดพอดี มีคุ้มซ้ำ ถ้าทีมงานมากกะเมื่อแต่ท่า น้ำต้มกะสุกละ ต้มฟดแล้วกะได้เท่าเซอร์ กระตุกละเพราะว่าทาให้มันเย็นแล้วเด้ เขากะค้างไปที่เรียบร้อย น้ำกะแช่อยู่น้ำ แช่อยู่ผู้แช่อยู่น้ำโหยผู้ เพราะว่า มันฮ้อนเด้ เทเซอร์กะก็มีฮ้อนไปเลยดอกพักไว้เหิงจับเลย นี่กะแช่อยู่น้ำนี่ นี่ เขากะสุกก็ได้ ทางทีมงานก็ยังมีมาอยู่ ก็กะนกนี่กะสิได้ปิ้งกินเลย ปิ้งสุกแล้วก็สิได้กินข้าวท่าแล้วบัดนี้ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำปั้นทุนแล้วก็ สิได้ออกไปหาก้าน ส่วนทีมงานก็ น่าจะไปซื้อหม่องแล้วก็หาก้านปลาเลย เพราะว่าเพิ่นเอานามาเด้นาโตยิงปลานะ แต่เพิ่นเอาไปนำ ทางทีมงานก็ไปหาไล่แล่นก็ น่าจะมีหมานดอก เขาก็เลยไปเซอร์ มองต่ออีก หลังจากที่ กินข้าวปั้นทุนแล้วก็ทางทีมงานก็ยังมีมาอยู่เดี๋ยวสิอ้อยังเบิ่งนกที่เห็นมันนอนนะนะ นกก็หลาย สาวสามสิบพู้นแหละมันบินเฮา แต่จักสิเห็นหรือไม่เห็นนะนกเป่าตัวใหญ่ๆทั้งหมด เป็นเลิกกะเดี๋ยวไปลุ้นรับชมเบิ่งนำกันเลย ก็มาฮอดแล้วนะ นกก็เห็นอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ ก็ยิงแล้วได้แต่หนทุกคน มีตกซ้ำ มันอยู่สูงนะส่วนหลายไม่เยอะเห็นมัน นกบ่หลายได้ตัวเดียวนึงได้นกเป้าตัวเดียว มันมีทื่อส่วนหลาย มันสูง ก็มันไม่มีอันกายได้ สิได้เมื่อแล้วปะนี่ สรุปแล้วทางทีมงาน ได้ป่านะ เนี่ยเริ่มไปหาแลน
บีพอเปิด
มิดอิมซิม
ลงทาง
หลงทางอีกโอ้ย นี่เราไปเสื้อมองบ่หรือว่าตั้งไปการป่า
มาแต่เชื่อมองเนี่ยนะไปเชื่อมองไว้
เออไปเสื้อมองไว้ละหาป่ามาเลย
อืมยันไม่มีพอกิน
คอยปิ้ง กินแล้วตัวนึงคอย
ได้บ่
นกแซวตัวนึงปิ้งกินเลย
อืม
เห็นนกเป่านอน มีอยู่สามสี่สิบลายอะไร
ได้แต่เดียวเนาะ
มาแล้วอัน ไปเยื่องหามันไปเห็นมันจะเขียวคือเบอร์ไม้ เห็นสามโต
อืม อยู่ใช่เหรอ
ยิงสามบาทแตะพละเออ
โลหลายบาทเท่านั้นล่ะ สามบาทโล
เออ อยู่แคมทางลงนี่นะ มันน่าจะยั่งอีกบนนี้แล้วพึบพึบพึบคือคือมันคือ ปลากะทางทีมงานเฮา ปิ้งเอาได้สามปิ้ง เดี๋ยวสิอ่านกโขดนก ปิ้งนกอีปิ้งนกเป่า
สิบโมงแล้วครับ
โอ้หอยดี
เฮ็ดหัวใจใจชงละ
นกนี่มันได้นกเป่านี่ ปลากะ ละ เคยจะซุกแล้วล่ะ
มันฮ้อนแล้วว่าน้ำพอปงก็น้ำมันนะ
นกกะสรุปกะปิ้งเอา
ไม่เห็นมันโพด
วายลาบก็ไม่มีพัก ในเด้อเดี๋ยวนี้
เหรอ
มานอยู่ว่ามือนี้นะ
โอ้มาได้สามปีพุ่นนะฮะ
สามปีกแมนบ่
สีมือบ่ห้อยละอันนี้นั่น
ไม่แมนของบ่ปันบ่
สีมือบ่ห้อยก็บ่ใจเออแม่นแล้วจะเอาใจอันนั้นได้
สองคนคนใดอันนี้
สองคนเนาะ
อันนี้ นั่งกันตาตั้มอยู่ท่า
เออ อย่าว่าไม่ได้เผื่อมื้อนี้เนี่ยห้ามด่างแล้วแหละ
บ่ หำเก่งอะได้
ห้ามเกงแล้วบ่
เออ
เปิดเบิ่งดูซะ
บ่
ตัวมือมือเนาะ
อ่ามาหอยกินลายแท้
แม่จะละเมอ หืม
กินลายแท้
โอ้คนดุคนมันกินข้าวลายได้
กินจนอิ่มมาแล้วว่าในนี้แม่ <laughs> ทางพ่อบ้านก็ มากินข้าวน้ำมื้อนี้ที่จริงก็ไปก้านนกน้ำเดียวเท่านึงก็ได้แต่คอยก็ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ
อือหือ เห็นเห็นปลาลายอะไรเยอะนะ
เออมากินปลาเนาะ
แม่นมั้ง
อืม
อืม
ครับอันธรรมดามีเยอะไปแล้วเจ้า
เออก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว นกก็สรุปก็ไม่ได้กินซ้ำนกเป่าก็ได้ มันขนาด สิได้เก็บไว้ก่อน บางทีมื้ออื่นอาจจะได้ลาบกิน สงคำคำนี่กะ มัน อันกินก็มีได้แล้วก็พักก็มีมีก็เลยเอาเก็บไว้ก่อน ทางทีมงานก็นอนแล้วได้ นอนแก้ทรงบ่นะโอ้
โอ้ยอย่ามายุ่งมาได้
<laughs> บ่ฝันโอ้
ไอ้จงกะลีด้วยโอ
เออ
้
อันนี้ทางบนบนนอนบ่หอย มันเต้นได้แต่ละคนก็ได้คอยกำลังใจกะนอนอยู่เทิงรถนี่นะ กลางมุ้งแล้วก็นอนเมื่อคืนนี่ก็ฮีทเฮาป๊อด บัดนี้ก็สิได้หาอาบน้ำอาบในก็อาบน้ำยาแล้วก็สิได้นอนเพราะว่าอากาศมันร้อนทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอถ่ายให้ทุกท่านเบิ่งสำนี้เลยก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชร เดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ว่าเฮาสิไปหาอยู่หากินแนวเลิกกะทารุณวิดีโอต่อไปแล้วทุกคนไป